สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้นะคะยายปานก็จะพามาบำรุงมะละกอนะคะ ที่ยายปานปลูกใส่กระถางเอาไว้เนี่ยค่ะ บำรุงยังไงนะคะ ให้ ติดดอกติดลูกนะคะ มาดูต้น มะละกอของยายปานก่อนค่ะ นี่นะคะก็คือลำต้นของเขานะคะ ที่ยายปานปลูกใส่กระถางก็คือบ่อปูนซีเมนต์มาดูค่ะ ลูกเขาดกมากต้นนิดเดียวเอง นะคะเนี่ยค่ะลำต้นจะแข็งแรงมากแล้วก็ลูกดกมากนะคะ ดูกำลังออกดอกอีกก็มีนะคะ นี่ค่ะยายปังก็จะมาบำรุงใส่ปุ๋ยให้กับมะละกอของเรานะคะ อันนี้หลังจากที่น้ำท่วมเนาะ น้ำท่วมแต่เขายังรอดอยู่ค่ะ ปังก็จะให้ดู อีก กิ่งนึงนะคะ ที่เขาแตกออกมาจากลำต้นนะคะ นี่นะคะขึ้นมานี่เลย นี่ค่ะ มีลูกนะคะ กิ่งเล็กนิดเดียวค่ะ เห็นไหมคะ กิ่งจะไม่ใหญ่เลย เนี่ย มีลูกด้วยนะคะ ลูกโตด้วยค่ะ แล้วก็นี่นะคะ มีดอกด้วยนะคะ เห็นดอกไหมคะ เนี่ยค่ะ ไม่ว่าจะกิ่งนี้เหมือนกันลำต้นเขาเนี่ยค่ะ ต้นแม่เขาเนาะ นี่เห็นไหมอันนี้ก็ เป็นช่วงน้ำท่วมเนาะยายปานไม่ได้ใส่ปุ๋ยให้เขา แล้วก็ขาดน้ำด้วยค่ะ เห็นไหมคะกำลังออกดอกอีกก็มีนะคะ เป็นช่วงที่น้ำท่วม แล้วก็ยายปานไม่ได้ ใส่ ไม่ได้มาลดน้ำให้กับต้นมะละกอ เพราะว่าปลูกอยู่ในกระถางเนี่ยค่ะ วันนี้นะคะยายปานก็จะมาบำรุงใส่ปุ๋ยให้กับต้นมะละกอของยายปานนะคะ ที่มะละกอกำลังติดผลแบบนี้ เราอย่าให้มะละกอขาดน้ำนะคะ ถ้าเกิดขาดน้ำแล้ว ดอกของเขาเนี่ยค่ะ จะเหี่ยวแล้วก็จะหลุดร่วงไปนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะยายปานก็จะพามาบำรุงใส่ปุ๋ย ให้กับต้นมะละกอเอาใบ ที่เหลืองๆออกเนาะ แล้วก็จะมาพรวนดินใส่ปุ๋ยให้กับมะละกอของยายปานค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูวิธีทำพร้อมๆกันเลยนะคะ เอาวัชพืชออกก่อนนะคะ ดูรากเขานะคะ รากฝอยนะคะ เขาจะหาอาหารได้ดีมากเลยยายปานก็จะมาพรวนดินก่อน รากฝอยมะละกอของเราจะได้หาอาหารได้ดีนะคะ ส่วนตรงต้นมะละกอนะคะยายปานจะไม่พรวนดินนะคะเดี๋ยวจะโดน รากมะละกอของเราได้ค่ะ แล้วก็พรวนรอบๆกระถางเนาะ นี่ค่ะแค่นี้เองเนี่ย เอา นี่นะคะยายปานก็จะใช้ดินค่ะดินนี้ยายปานหมักเอาไว้เนาะก็จะมีพวกปุ๋ยคอกมีเศษใบไม้นะคะยายปานก็จะเอามาเพิ่มให้เขาก่อนเพราะว่าเราลดน้ำไปนะคะดินของเราก็จะยุบลงเนาะ ตรงโคนเขานะคะไม่ต้อง เอาใส่นะคะให้เอาใส่รอบๆนี้เลย เพราะว่าจะทำให้มะละกอของเรารากเน่าได้ค่ะ ถ้าเกิดเราเอาดินไปกลบเขามาก ต่อมายายปังก็จะใช้เปลือกไข่นะคะเพิ่มความแข็งแรงให้กับต้นมะละกอของเราค่ะยายปังก็จะบดใส่เลยนะ เปลือกไข่นะคะเราต้องตากแดดให้แห้งก่อนค่ะเปลือกไข่ของเรานะคะ บางครั้งนะคะเขาจะมีมดนะคะเยอะๆนะคะล้างน้ำให้สะอาดก่อนนะคะ ในเปลือกไข่จะมีแคลเซียมนะคะเพิ่มความแข็งแรงให้กับมะละกอของเราเนาะ ใส่ไปเลยค่ะ ยายปังก็จะบด โรยๆแบบนี้ หรือท่านผู้ชมจะบดให้ละเอียดมากกว่านี้ก็ได้ค่ะ นะคะ โรยรอบๆเลย เปลือกไข่นะคะทำให้ดินของเราเนี่ยค่ะร่วนซุยด้วยนะคะ เปลือกไข่ของเรานะคะเก็บไว้เลยค่ะมีมากมีน้อยให้เอาใส่เลยนะคะเปลือกไข่ของเรา ต่อมายายปังก็จะใช้ปุ๋ยคอกนะคะเป็นขี้วัวค่ะ เร่งในปุ๋ยคอกนะคะจะมี ไนโตรเจนมีฟอสฟอรัส มีแคลเซียมนะคะ เร่งการแตกยอดแตกใบ อันนี้ก็เราก็บำรุงใบไปด้วยนะคะให้เอาใส่รอบๆกระถางแบบนี้นะคะอย่าเอาไปใส่ที่โคนต้นนะคะ เนี่ยค่ะใช้โรยๆรอบแบบนี้เลย ทำให้ ลำต้นแข็งแรง ใบเขียวใบงามนะคะ ส่วนปุ๋ยคอกนะคะยายปางก็จะเอาใส่เดือนหนึ่ง2 ครั้งหรือ3 ครั้งค่ะ จะใส่น้อยใส่มากนะคะ ขึ้นอยู่กับมะละกอของเราต้นใหญ่ต้นเล็กนะคะ ให้กะเอาค่ะ ไม่มีอัตราส่วนคงที่นะคะ ยายปางก็จะเอาใส่ ประมาณนี้นะคะ อีกอย่างหนึ่งนะคะที่ยายปานจะใช้รดประจำนะคะ ก็คือน้ำซาวข้าวค่ะ เราเก็บเอาไว้เลยนะคะ น้ำซาวข้าวนะคะ จะมีวิตามินมากมายเลยในน้ำซาวข้าวเนาะก็เสียดายยายปานก็เก็บไว้ทุกวันค่ะ เราจะใช้นะคะ จะมีน้อยมีมากใช้ได้เลยนะคะ น้ำซาวข้าวเนี่ยค่ะ ยายปางก็จะเอามาผสมน้ำอีกครั้งนะคะ ก็ได้10 ลิตรพอดียายปางก็จะใช้รดแบบนี้ทุกวันเลยนะคะ น้ำซาวข้าวเนี่ยค่ะ เราเอามาผสมน้ำเปล่ารดได้ทุกวันเลย ส่วนมะละกอนะคะ ที่มีใบเหลืองๆแบบนี้นะคะ ให้ตัดทิ้งเลยค่ะ ยายปางก็จะตัดทิ้ง นี่ค่ะ ใบไหนที่เหลืองนะคะ ให้ตัดออกให้หมดเลยค่ะ มะละกอนะคะ ให้อยู่ในที่มีแสงแดดได้นะคะ แต่อย่าให้น้ำขัง เดี๋ยวรากจะเน่าค่ะ แล้วอากาศถ่ายเทได้สะดวกด้วยนะคะ เราจะมาฟื้นฟูให้กับมะละกอของเราใหม่ นะคะ ช่วงที่เขากำลังติดลูกนะคะ เพราะว่าตอนนั้น น้ำท่วมมะละกอของยายปานแต่เขายังรอดอยู่ค่ะ มะละกอต้นนี้ใช้น้ำนะคะ น้ำซาวข้าวผสมน้ำนี่แหละค่ะลดลงไปเลย นะคะ ส่วนมะละกอนะคะที่ยายปานใช้รดเนี่ยค่ะ เรามีน้ำซาวข้าวเอามาลดได้เลยนะคะลดได้ทุกวันค่ะ เราค่อยๆบำรุงต้นมะละกอของเราไป ทำให้ลำต้นแข็งแรง ใบเขียวใบงาม ติดดอกติดผลได้ดีด้วยนะคะ ก่อนหน้าที่มะละกอของยายปานจะติดดอกติดผลแบบนี้นะคะยายปานใช้ฮอร์โมนไข่กับฮอร์โมนนมสดนะคะ ใช้ผสมน้ำค่ะมาฉีดพ่นช่วงเช้านะคะ ประมาณ6 โมง 8 โมงเช้าเนี่ยค่ะ ฉีดพ่นพอเขาติดดอกแล้วยายปานก็หยุดฉีดนะคะ ดอกไม่ร่วงนะคะ แล้วก็ขั้วเหนียวด้วยค่ะ ขนาดต้นเล็กนิดเดียวเนาะ ลูกเขายังอยู่ขนาดนี้เลยลำต้นก็แข็งแรงด้วยนะคะยายปางก็จะใช้รดราดทางดินด้วยค่ะ ลำต้นนะคะจะแข็งแรงมากเลยนะคะ จะไม่ล้มนะคะ ขนาดลูกเขาดกขนาดนี้เนาะ เราก็ บำรุงเอาไว้ค่ะ เดี๋ยวปานจะให้ดูกิ่งเล็กนะคะ ที่ก็แตกแขนงออกมาจากลำต้นใหญ่นะคะมาดู เห็นไหมคะ เนี่ยค่ะ แตกแขนงออกมาแบบนี้เลย เห็นไหมคะ มีลูกด้วยนะคะ ลูกก็โตด้วยค่ะ
บำรุงมะละกอนะคะบำรุงง่ายๆค่ะ ช่วงที่เขากำลังติดดอกติดลูกแบบนี้นะคะ อย่าให้ขาดน้ำค่ะ ใส่ปุ๋ยบำรุงนะคะ คลิปนี้ก็ลาไปก่อนค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ทองปานปลูกผักขอขอบคุณทุกๆท่านที่ติดตามรับชม คลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ